คนเราเติบโตได้จากความเจ็บปวดคำนี้ไม่เกินจริงนะ พยายามอย่าโทษตัวเองให้จำไว้เสมอเลยว่าไม่ว่าเราจะโตแค่ไหน เราทุกคนล้วนเกิดมามีชีวิตครั้งนี้ครั้งแรกไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดนะเว้ย ต่อให้วันนี้มึง40 50ถ้ามึงอ่อนแอมึงร้องไห้ได้นะไม่ใช่เรื่องแบบผิดปกติอะไร มากไปกว่านั้นความรัก ที่ว่าเจ๋ง โค้ชที่ว่าสุดยอด ลงสนามก็เหมือนหมากันทุกคน ยิ่งล้มยิ่งลุกได้เร็วขึ้น และมากไปกว่านั้นกูเชื่อเสมอ ทุกครั้งที่เราล้มไม่ว่าจะบ่อยแค่ไหนเราจะลุกได้เร็วขึ้นและมากไปกว่านั้นนั่นคือของแถมและกำไรชีวิตทุกๆครั้งที่เราลุกเราจะยืนได้สวยขึ้นกว่าเดิมเสมอ